หลวงพ่อแปดศอกว่าไง
อืม ครับ
เออเพิ่นเลยมาขอ มาขอแล้ว <coughs> มาขอแล้วก็ได้ ได้ทุกประการคือ
ขอพระธาตุศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นครับแม่นบ่
กับแม่น
พระธาตุ
พระธาตุ
จำปาทอง
พระธาตุจำปาทอง
เป็นพระธาตุเก่าแล้วบ่ครับปู่
เป็นพระธาตุเก่า
ตั้งแต่ตั้งวัดแล้วบ่ครับเป็นจังได
แม่น
แต่
สมัยแต่ก่อนมันจะมีมันบ่เป็นจังซี่มันจะมีไอ้ต้นต้นไม้หนามปกคลุมไว้หมด
อืม
บ่มีไผรู้ว่าไอ้นั่นในนั้นเป็นพระธาตุ
ครับ
อืม ผมเกิดมาผมก็เป็นเด็กน้อยผมก็เออนั่นผมก็บวชเณรผมก็นั่นเออที่นี่ก็เขามาขออหย่างขอพรได้หมด
อืม หลวงพ่อหลวงพ่อก็บวชจำพรรษาอยู่นี่จากพรรษาแล้วครับ
โอ้อันนี้อยู่หกพรรษา
อ๋อหกพรรษา
แต่ว่าบวชเป็นเณรตั้งแต่วัดสร้างก็เลยไปบวชเรียน
ครับ
อยู่โคราช
อืม
ก็เลยกลับมาก็เลยสึกเลยก็เลยมาบวชใหม่
ครับ
ก็เลยมารักษา
อืม ตรงนี้เป็นพุ่มเป็นพุ่มป่าเป็นพุ่มต้นยางไงหรือเปล่าครับ
สมัยแตะกอนมองนี่
เป็นลักษณะเป็นลักษณะจังไดแน่ครับที่เพิ่น
สมัยแตะกอนมองนี่เด้อ
ครับ
มองนี่มันจะเป็นหนองน้ำติดต่อกัน
อืม
ที่นี่ผู้ใดตายก็จะมาเผาแถวนี้
อ๋อเผาแถวนี้เลย
จ้ะ
ครับ
เผาเลยเป็นป่าช้าเก่า
อืมตรงนี้เป็นปราสาทเก่า
เผาผู้ใดตายในบ้านก็จะมาเผา
อืม
มาเผาแม้แต่โยมพอหลวงพี่ก็ป้อมเผาอยู่นี่
ครับ
อืมเผาหลายคนแล้ว
อืม
พอเผาแล้วปุ๊บทีนี้ก็เลยสร้างวัด
ตั้งวัด
อืมสร้าง
ตั้งวัดตั้งแต่ปีพศเท่าไหร่ครับพอจำได้บ่
สร้างวัดปีพศสองห้าสองห้าสี่ศูนย์นี่ประมาณนี้แหละ
อืมก็บ่ทันโดนเนาะ
อืมพึ่งขึ้นพึ่งพึ่งพึ่งขึ้นไม่
อ๋อเพิ่งขึ้นใหม่เนาะ
จ้าพึ่งขึ้นไม่บ่บ่ท่านใด
ครับ ครับ
คือมาหลังมาหลังวัดทางนู้นมาหลังวัดทางนี้
ครับ
แต่ความเจริญก็ให้ญาติโยมมึงเอาเองว่า
อืม
เฮาเฮาสิเจริญกว่าเขาจังซี่นะ
ครับ
อืม
อันที่ว่าพระธาตุนี่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์
อืม
ในด้านที่จะคนมาบนมาบนไว้
แม่น จ้า
มาบนว่าขอไว้
จ้า
ในเรื่องการงานบ่ครับ
การงาน
การงาน
การงาน ลูกมีหยังปึ๊บบนแล้วก็ต้องได้
คน คน คนที่มีลูกยากลูกบ่ติด
ได้ แม่น
ครับแต่งงานมาแล้วสิบยี่สิบปีก็บ่ได้ลูก
บ่ได้ลูก
ถามมาขอ
ไปปรึกษาหมอ ไปปรึกษาหมอ หมอก็ให้คำแนะนำมาได้แต่ว่ามาบนปึ๊บ
ครับ
พอถึงสองสามปีก็ได้แล้ว
โอ้
นี่เป็นแท็กซี่
ก็ก็มีคนได้ได้
ได้ได้โอ้ได้หลาย
ได้ได้สมปรารถนา
ได้สมปรารถนาจ้ะ
หลายอยู่บ่ครับ
โอ้
จังคนสอบอยากสอบเป็นครูเป็นเจ้าเป็นนายเป็น
ได้หมดจ้ะ
ก็มาขอไว้มาบนไว้
ได้จากร้อยตำรวจเอก ร้อยตำรวจเอกเป็นพันตำรวจโทก็ได้สารวัตรก็ย้ายไปที่นี่ลูก
อืม
ลูก ลูกชายก็ ติดตำรวจ ก็สอบติด
ครับ
อืม
อืมจากที่
แต่ที่นี่เพชร
จากที่เคยไปสอบบ่ติดกลับมาบวชใหม่ก็ก็คือได้มาครับ
แมน ก็คือได้ที่นี่ก็เลยมาบน
อ๋อ
มาบนว่าสิให้อีหยัง
อืม
ผลไม้เก้าอย่างอีหยังนี่เออ
อ๋อแนวแนวมาบวชเพิ่นไว้มาครับ
จ้า
แนวมาบนเพิ่นนี่มีมีมีอย่างไรครับแนวที่จะมาบน กับฝาก
ผลไม้เก้าอย่าง
ผลไม้เกายางเนาะ
จ้า ผลไม้
มีของหวานมาครับ
ของหวาน ก็แล้วแต่ญาติโยม
อืม
สิมาแต่เว้นอย่างเดียวคือ ของข้าว
อ๋อ
เพิ่นบ่เอา
คนมาเอาเนาะเพิ่นชอบแต่ผลไม้เนาะ
แบบหัวหมูหัวหมูอย่าเด้อ
ครับผม
เอาหัวหมูมาเพิ่นบ่เอาเด้อ
อ๋อคนมาเอา
ขอร้องผม ว่าญาติโยมในบ้านแล้วหลายคนแล้วเอาหัวหมูมาไหว้
ครับ เอาถ้าญาติโยมที่เพิ่นจะ
เอาเข้า
มาบนมา ต้องเดินทางมาจังใดครับดูที่วัดบ้าน วัดบ้านนะครับ
วัดบ้านโนนจำปา
วัดบ้านโนนจำปา
วัดท่าจำปาทอง
วัดวัดท่าจำปาทอง
จ้า
ตำบล
ตำบลชุมแสง
ตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์จ้า
ก็อยู่ติดฝั่งชีเนาะครับเนาะ
เอออยู่ติดเขตเขต
อยู่ติด เขตคำ
เขตติดต่อสุรินทร์
ติดติดต่อสุรินทร์เลย
อ่าสะพานบุรีรินทร์
อยู่หัวสะพานเลยเนาะวัดนะครับ
อ่า แม่นครับ
ครับผมคน
อืม
คนในประเทศจะเดินทางมากก็มาได้เลยครับเด้อนะครับออกจาก
เออ
ออกจากอำเภอสตึกมาเส้นจอมพระบ่ครับ
แม่นจ้า
เส้นจอมพระสุรินทร์เนาะ ครับผม
มาเทนอยากขอพรเพิ่น
จะมาขอพร
ขอพรขอหยัง
ขอโชคขอลาภสิได้หรือบ่ครับโชคลาภ
อืม ขอโชค โชคลาภนี่ <laughs> บ่แน่ใจเด้อ
<laughs> โชคลาภเอาน้องหลวงพ่อเนาะสันเนาะ
<laughs> แต่ว่าที่ที่แน่นอนคือหนึ่ง
<laughs> โชคลาภ อืม
สอบเอาสำเร็จ
อืม
สอบคู่บ่ติด
ครับ
เออสอบมีหยังปึ๊บ บ่มีลูกบ่มีนั่นได้หมดครับสอบตำรวจ
อืม ได้เบิด
มาขอบนหนึ่ง
อันนี้อันนี้คือได้แท้
ได้แค่หนึ่งแต่ว่าต้องมาก่อน
อืม
แปดโมงเช้า
อ๋อต้องมาขอ ก่อนแปดโมงเช้า
แปดโมงเช้าหนึ่งบักเผา สองหน่วย
มะ
อืม
มะพร้าวสองหน่วย
เผาน้ำหอมสองหน่วยเว้าจังซี่เด้อ
อ๋อมะพร้าวน้ำหอมสองหน่วย ครับ
เผาสองหน่วย พวงมาลัย
อืม อืม
ต้องเป็นพวง ดาวเรือง
ครับ
น้ำทรงน้ำสม
อืม
แล้วก็ต้องมีโยมไม่ออกอยู่ในบ้านมาเปลี่ยนสักขีพยานนำจากคนสองคน
ครับ
รับรองว่า ได้แท้
ได้แท้ได้ได้
แต่ดีนี่ก็บนไว้ว่า คือแบบข้าวสองหน่วยมาบนไว้ปึ๊บปึ๊บถ้าสำเร็จแล้วสิมาถวายหยังก็แล้วแต่
อ๋ออันนี้คือโบสถ์ไหมคือโบสถ์นี่คือมีมีมะพร้าวสองหน่วย
ญาติโยม อืม จ้า
แม่นไหม
คือมาก่อน
ครับอันนี้คือมาก่อนเพิ่น
มาก่อน
ครับ
มาก่อนคือบักเป้าสองหน่วยพวงมาลัยน้ำส้มธูปเทียน
อืม ครับ
มาไหว้ พอมาไหว้แล้วปึ๊บ ถ้าสำเร็จ
ครับ
ถ้าสำเร็จนอกนั้น สิมาบนอีหยัง
อืมเตรียมมาบนยังเพิ่นที่ให้ยังเพิ่น
อ่าสิมาให้เพิ่นหรือสิมาตอบแทนสร้างวัดจัก
อ๋อ
เออน้อยหนึ่งเอออีหยังเออ
ครับก็มีบูรณาวัดเนาะ
อืมบูรณวัด
ครับผมอ่ะครับ
บูรณวัดก็บ่ได้พระก็บ่ต้องการอิหยังหรอก
อืมครับครับผม
ถ้าสำเร็จก็ ผมก็สิขอ
อืม
คือบ้านทวารไผ่เขาก็สำเร็จ
ครับ
เขาสำเร็จเขาก็ได้ลูกบ้านนี่บ้าน
อืม
ทางสุรินทร์เขาก็สำเร็จผมก็
ครับ
โทรไปขอเขาก็ซอย
อืม
งานพระปงพระปาเขาก็ซอยทุกอย่าง
อันในด้านเรื่องโชคลาภแล้วครับหลวงพ่อ
โชคลาภ
คือว่าเพิ่นไอ้มีต้นยางใหญ่เพิ่นจะให้โชคอยู่ประจำ ครับหลวงพ่อก็คือว่า ได้โชคอยู่ งวดบางหันครับแต่ว่าเพิ่นถือหลายถือถือน้ำ
ถึกถึก
ถือน้ำหลวงพ่อนี่บ่ครับ อ๋อหลวงพ่อเห็นเนาะ
หนึ่งหาอืม
หนึ่งห้าตรงๆแล้วบ่ครับ
อืม เขาถึกหลาย
อืม โอ้เห็น
อืม
อันหลวงพ่อหลวงพ่อได้จังไดครับหรือว่าหลวงพ่อนั่งนิมิตได้หรือฝันได้
ก็เลยบ่อยาก บ่ย่างมาเล่นย่าง
โอ้ย่างมา
ดึกๆย่างมา
ดึกๆก็บ่ย่างมาเบิ่ง
สามสี่ทุ่มสี่ย่างมา
ครับ
วน
ย่างในบริเวณวัดนี่บ่ครับ
ใน
อืม
หนึ่ง
ครับ
เฮาบ่ได้ ย่างมาเมืองดอก
ครับ
ย่านมาคนมาหาปลา <laughs> มาลักปลา
อ๋อ ครับ
ก็เลยย่างมาเห็นเพิ่น
อืม
อืม
ครับ นั่งก่อนบังหันน่ะ
มาเห็น
เห็นหนึ่งหาเลย เห็นอยู่ต้นไม้ใหญ่บ่ครับหรือจังได
อืม แม่จำปานั่นแหละที่เพิ่น
อ๋อ อ๋อ
ต้องว่าแม่จำปาก็ อาจสิเชื่อเพิ่นอยู่ดอก
ครับ อืม
เพราะมันมีคนเคยบอกว่าแม่จำปาแม่จำปาเออ
ครับ
อาจสิเชื่อคนส่งอยู่ดอก
ครับ อืม
แต่ว่าหนึ่งคือย่าง หมามันเห่า
อืม
เฮาก็ต้องย่างมามึงว่า
มาเบิง
ย่านมีคนมาลง
อย่างคนมาลักลักลงลักปลา
อ่านี่แหละ
อ๋อ ครับ
เลยย่างมาเล่น
อัน อันในงวดนี้นะครับหลวงพ่อ
<laughs>
<laughs> อันในงวดนี้หลวงพ่อเห็นนั่นครับ
ย่างย่างย่าง
เห็นในตัวใด
ใจเย็นเย็น
เนี่ย เมื่อเมื่อกี้ก็เห็นหมวกคนมาอีกเก้าห้ามาจากไส
หืม
เก้าห้าและห้าเก้าก็
ใจเย็นเย็นก่อนดิ ก็บอกว่าหาศูนย์
โอ้ <laughs> ห้าศูนย์
โอ้ยบ่แม่นว่าเก้าหา
<laughs> โมเมนต์ก็โอ้ห้าศูนย์ห้าศูนย์
หาศูนย์หา
<laughs> ผมได้ยินว่าหูหูหูผมแวะบ่ท่านนะ
อืม
โอ้ยหูแวะ
ลองมึงลองมึง
โอ้ห้าศูนย์เนาะ
อย่าว่าเด้อ
อืมตัวเดียว
แค่นั้นแหละโอ้ยสองตัวดิ
ตัวไหน
ศูนย์ห้า
โอ้กลับเอา
ก็สองตัวตัว
โอ้ <laughs> เอาห้าศูนย์ศูนย์ห้ากลับเอาเนาะ
อืม
โอ้ครับ โอ้ห้าศูนย์ศูนย์ห้าตัวเดียว งอมหันเอ้าคือไก่กันแท้หลวงพ่อ
เอา
คือไก่หนึ่งห้าเถอะ
มา
เรียกว่าไปไกลกันเถอะ
ก็บ่ฮู้แล้ว
เห็นตัวนั้นนี่ไม่ได้ตัวนั้นบ่ครับ
อืมด้วย
ตัวนักตัวเนี่ย
อ้าว
อืม
กิ่งลงลงตุบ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 เลยเลย
เห็นเห็นอะไรเห็นได้เถอะ
เอาคนเฒ่าโบราณเนี่ยกิ่งลงจากปลายนี่
ไม่มาไง นั่นไง ปาด
หักอยู่แล้วคน
อืม
กิ่งลงตุ๊บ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 ต้องถอยนะ
<laughs> อ๋อ
ที่นี่ พอเพิ่น
ครับ เฮ็ดเฮ็ดให้เห็นเลย
อาจารย์อาจารย์ไปก็พอเพิ่นหนึ่งย่างไปสมัยแต่ก่อนนี่
ก็เฮ็ดคันเฮ็ดบ่ เฮ็ดบ่ถือบ่ควรเพิ่นเฮ็ดให้เห็นบ่ครับ
อืม
อืม
ย่างไปนี่ มันสิมีท่าน้ำ
ครับ
มันมีท่าน้ำนะ
อืมตะเกีย
เอานี่มันเป็นหนองนะแต่ก่อนนี่
เป็นทางน้ำเก่า
มัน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 สายน้ำเก่านี่
อ๋อครับ
เพิ่นกิ่งลงปุ๊บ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 
อืม
พอเพิ่นบอกอย่าหัน อย่าหันไปหัวจังซี่
อืม
ถ้าหันหันให้ไปเมื่อโตจังซี่
อ๋อครับ เอา
พอปุ๊บกิ่งตกมา เฮาก็เลย เพิ่นก็เลยบอกว่า ให้สมน้ำหนามัน
<laughs>
ตายบ่ว่าซั่น
ห้าศูนย์บ่แม่นหาเก้าเด้อพี่น้องห้าศูนย์ <laughs> ห้าศูนย์นะว่าโอ้ยแอดมินหูแหวซื้อครับเออศูนย์ห้าห้าศูนย์
ศูนย์หาว่า จักแมนบ่แมนเด้อโอ้ถ้าแมนก็
นะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
มาซอยสร้างวัดแน่เด้อ
<laughs> เอาบ่ยากแล้วครับหลวงพ่อถ้าถือมาครับเอ็ด นะครับถ้าถือมา เอฟ ซี เป็นช่องมันก็
เพราะ
มารวมทำบุญร่วมกันนะครับ
ทางนี้มันทางเก่า
วัดมนจำปา
ทางน้ำเก่า แม่นบ่
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อนะครับ
ทางน้ำเก่าเนาะ
ตัวเลขนะครับ
อืมทางน้ำเก่า
เราบอกตัวเดียว
ทางน้ำเก่า
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับผมเอานะครับ
มันก็